ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ประสิทธิ์คงทรัพย์นะครับจากโรงเรียนสิริภัจจ์การแพทย์แผนไทย ในวันนี้อาจารย์ก็จะมาพูดถึง ระบบกล้ามเนื้อนะครับเราได้เรียนเรื่องโครงสร้างของเซลล์ต่างๆระบบผิวหนัง ไปแล้วนะครับตอนนี้ก็จะมาดูเรื่องระบบกล้ามเนื้อซึ่งเป็นระบบที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับการนวด แล้วก็การแพทย์แผนไทย นะโดยเฉพาะเรื่องการนวดมากที่สุด นะครับเพราะเวลาที่เรานวดแล้วจะที่เราเรียกว่าเส้นเส้นนั้นส่วนใหญ่แล้วก็คือ เป็นเส้นของกล้ามเนื้อที่เรานวดเข้าไปเพื่อช่วยในการปรับความสมดุลและเพิ่มการไหลเวียนของเลือดนะครับเพื่อไปซ่อมแซมเซลล์ต่างๆของร่างกายที่ได้รับการบาดเจ็บ นะฮะระบบกล้ามเนื้อเราเรียกภาษาอังกฤษว่า muscular system นะครับ muscular system เดี๋ยวเราไปด้วยกันเลยนะครับว่าระบบกล้ามเนื้อที่เราจะเรียนรู้นั้นมีอะไรบ้างนะครับ กายวิภาคนะครับกายวิภาคของระบบกล้ามเนื้อก็คือ anatomy of muscle ในกล้ามเนื้อ นะก็มีความสำคัญแล้วก็เป็นองค์ประกอบของร่างกายของคนเราเนี่ย มีน้ำหนักอยู่ประมาณ มี สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวเลยคิดดูนะค่อนข้างมากนะกระดูกก็ส่วนหนึ่ง และกล้ามเนื้อก็จะทำหน้าที่ ในการหดตัว นั้นแล้วมาดูกันว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันมีหน้าที่อะไรได้บ้างหรือมีความสำคัญอย่างไร กล้ามเนื้อนั้นก็มีบทบาทในการช่วยเราเกิด motion หรือ movement นะหรือการเคลื่อนไหว ใช่ไหมฮะเราวิ่งเราเดินเรายืน เราพูดนะหลับตาลืมตาทุกอย่างที่เคลื่อนไหวต้องใช้ muscle หรือกล้ามเนื้อทั้งนั้น ระบบขับถ่ายอุจจาระปัสสาวะ นะทุกส่วนเลยนะฮะอะไรที่เคลื่อนไหวได้นะฮะอะไรที่เคลื่อนไหวได้หัวใจนะครับบีบนะฮะ บีบตัวลำไส้กระเพาะ นะ กระเพาะอาหารกระเพาะปัสสาวะพวกนี้ นะแม้แต่มดลูกนะฮะมีการบีบตัวได้อะไรที่มีการเคลื่อนไหวในร่างกายเราได้ นะครับนั่นคือต้องอาศัยกล้ามเนื้อต้องมีกล้ามเนื้ออยู่ นะครับ และกล้ามเนื้อเองก็ยังทำหน้าที่ maintenance posture คือท่ายืนท่านั่งต่างๆกล้ามเนื้อต้องทำหน้าที่นะเช่นเรายืนได้กล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่ในการส่งตัว นะกล้ามเนื้อหลังกล้ามเนื้อท้องกล้ามเนื้อคอนะครับกล้ามเนื้อขาต้องทำให้เรายืนอยู่ได้หรือนั่งอยู่ได้ นะและกล้ามเนื้อก็ยังช่วยในการ ผลิตความร้อนในร่างกายหรือ heat production นะครับทำให้ร่างกายเรามีพลังงานและทำให้อบอุ่นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นระบบกล้ามเนื้อที่เราควรจะรู้จักในร่างกายเห็นไหมว่าเรา กล้ามเนื้อก็จะเกาะอยู่ทุกส่วนนะมองนะฮะมีคลุมไปทั่วร่างกายเลย นะเพราะว่ากล้ามเนื้อนั้นทำให้เราเคลื่อนไหวได้นั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูชนิดของกล้ามเนื้อนะครับ กล้ามเนื้อในร่างกายนั้นแบ่งออกเป็นสามชนิดนะครับ โดยดูตามลักษณะนะครับ ที่เราก็มีการย้อมสีเข้าไปนะครับ มีการใช้กล้อง ขยายขนาดละเอียดมากนะครับ เข้าไปดู นะครับ ก็จะเห็นเป็นลาย อันที่หนึ่งเรียกว่ากล้ามเนื้อลาย เป็น skeletal muscle นั่นเองนะครับ skeletal muscle เป็นกล้ามเนื้อที่เกาะอยู่ บนกระดูกทั่วๆไปนะครับ กล้ามเนื้อตัวนี้ที่เราสามารถสั่งงานได้ด้วยนะเช่นกล้ามเนื้อรอบฝีปาก กล้ามเนื้อตา กล้ามเนื้อลิ้นนะครับ นะ พวกนี้ที่เวลาที่เราส่องดูด้วยกล้องจุลทรรศน์ธรรมดาก็อาจจะเห็นลายนะและก็ควบแล้วตัวกล้ามเนื้อลายตัวนี้ที่สำคัญคือเป็นสามารถถูกควบคุม โดย โดยสมองที่มาสั่งการ นะฮะ นะครับ อันนั้นเราเรียกว่า voluntary muscle หรือถูกควบคุมเราก็เรียกว่า voluntary control นั่นเอง นะครับ voluntary control นะ กล้ามเนื้อลายเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติคือเป็นกล้ามเนื้อที่มี power มีกำลังมาก แต่ถ้าทำงานแต่จะทำงานได้ในระยะสั้นๆ เพราะก็จะเกิดอาการล้าเมื่อใช้พลังงานมากก็ย่อมเสียพลังงาน นะครับมีก็ทำให้เกิดล้าหรือ fatigue ได้ นะอย่างเช่นเราไปวิ่ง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 เนี่ยออกแรงหรือยกของหนักเยอะๆเนี่ยพอเราก็จะรู้สึกเปลี้ยล้าขึ้นมา อันนี้เป็นคุณสมบัติ อย่างหนึ่งของ skeletal muscle หรือกล้ามเนื้อลายนะครับ กล้ามเนื้อที่สองคือกล้ามเนื้อเรียบ หรือที่เรียกว่า smooth muscle smooth smooth แปลว่าเรียบนะครับ อันนี้ก็ต้องทำงานอยู่ภายใต้อำนาจจิตใจ นะภายในภายใต้ โอ้โทษทีครับ อันนี้แก้ไขนิดนึง กล้ามเนื้อ ทำงานนอกอำนาจจิตใจนะครับ โทษทีนะครับ อันนี้ต้องแก้ไขเป็น นอกนอกอำนาจจิตใจทำงานอยู่ นะครับ เพราะเราสั่งเขาไม่ได้นะครับ เราสั่งเขาไม่ได้ นะฮะอันนี้ขอแก้ไขนิดนึงนะครับ ทำงานอยู่นอกอำนาจจิตใจ involuntary control นั่นเอง นะครับนี่ฮะ ประกอบไปด้วยผนังของอวัยวะภายในร่างกายส่วนใหญ่นะผนังที่อยู่บริเวณหลอดเลือดนะท่อไต นะที่ต้องการบีบมีการเคลื่อนไหวกระเพาะปัสสาวะ มดลูกกระเพาะอาหาร พวกนี้จะอยู่เป็นอวัยวะสังเกตว่าจะเป็นอวัยวะภายใน นะครับหลอดลม นะ ท่ออวัยวะสืบพันธุ์ กล้ามเนื้อที่ทำให้ขนลุก erector pili muscle ที่เราเจอในระบบผิวหนังแล้ว อันนี้ก็ถูกควบคุมโดย involuntary control หรือ involuntary muscle นั่นเอง นะกล้ามเนื้อในมดลูกนะมดลูกก็มีการบีบตัวคลายตัว ยิ่งเวลาที่มีการปวดรอบเดือนนะก็จะมีการบีบตัวมากนั่นเอง ลักษณะกล้ามเนื้อพวกนี้ก็จะไม่พบลายนะครับ เมื่อดูด้วยกล้องจุลทรรศน์ อันนี้ก็จะทำงานโดยเป็น involuntary muscle หรือ involuntary control พวกนี้จะให้กำลังงานไม่สูง แต่ทำงานได้ในระยะยาวนานนะซึ่งตรงกันข้ามกับ skeletal muscle นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าพวกลำไส้พวกนี้เขาก็จะทำงานเข้าไปเรื่อยทำช้าๆ แต่ทำไปตลอดนะครับ ทีละนิดทีละนิดนั้นเขาก็ไม่ค่อยเกิดการ fatigue fatigue หรือล้าง่ายนะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปของนะท่อ อันนี้ก็จะถ้าเราผ่าออกมาเป็นลำไส้เล็ก ผ่าภาคตัดขวางมานะก็จะเห็นมีกล้ามเนื้อ นะเป็นกล้ามเนื้อที่คลุมอยู่ นะครับ นะอันนี้เราถ้าเราผ่าภาคตัดขวาง layer smooth muscle นะครับ อันนี้ก็จะเห็นเป็น นิวเคลียสเป็นเซลล์ของเขานะครับ ถ้าเป็นดูตามยาวนะครับ smooth muscle circular layer นะครับ เราดูตามยาวก็จะเห็นว่ามีมันไม่มีลาย มีเป็นเซลล์แล้วก็มีนิวเคลียสอยู่เลยนะครับ อันนี้จึงเรียกกล้ามเนื้อเรียบนั่นเองนะครับ และที่สุดท้ายก็คือกล้ามเนื้อหัวใจนะครับ cardiac muscle ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่สำคัญในร่างกายมาก เป็นอันนี้ก็ประกอบอยู่ด้วยอยู่ในผนังของหัวใจนะครับ และส่วนต้นของหลอดเลือดที่ออกจากหัวใจนะครับ หลอดเลือดที่ออกจากหัวใจอันนี้ นะครับ กล้ามเนื้อหัวใจเป็นกล้ามเนื้อที่มีลักษณะเป็นลายด้วยนะมีลักษณะลายด้วย นะแล้วก็เหมือนเป็นลูกผสมระหว่างเรียบกับลายเนาะการทำงานอยู่นอกเหนืออำนาจจิตใจ นะครับก็คือ involuntary muscle ก็คือคำว่านอกเหนือก็มือว่าเราไปสั่งให้เขาทำงานไม่ได้นั่นเอง การสั่งของเราก็คือเราต้องใช้สมองไปสั่งอ้าวหัวใจเต้นซิหัวใจตุดหยุดซิได้ไหมไม่ได้นะครับทำไม่ได้ เขาจะทำงานเองโดยอัตโนมัติ หรือเป็น involuntary control นั่นเอง แล้วก็ทำงานตลอดเวลา นะในขณะที่มีชีวิตอยู่นั้นกล้ามเนื้อหัวใจก็ต้องทำงานตลอดเวลา อันนี้เป็น cardiac muscle นะ cardiac muscle เห็นว่ามีลายอยู่ด้วย แล้วก็มีลักษณะคล้ายๆ เห็นมีเรียวๆ คล้ายๆ กล้ามเนื้อเรียบด้วยเป็นลูกผสมนะอันนี้ เป็นเป็นลายอยู่ในเซลล์ในเส้นใยของเขาด้วยนะครับ นะสรุปแล้วกล้ามเนื้อก็มีอยู่ สาม อย่างกล้ามเนื้อลายกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อลาย กล้ามเนื้อเรียบ และกล้ามเนื้อหัวใจนะครับ อันนี้มาดูคุณสมบัติของกล้ามเนื้อบ้าง คุณสมบัติของกล้ามเนื้อเนี่ยก็จะมีความรู้สึกที่ไวต่อสิ่งเร้า นะเราเรียกว่า Irritability นะครับ สามารถรับ stimuli และตอบสนองได้ stimuli ก็คือสิ่งกระตุ้น เช่นนะเราไปเดินแล้วก็โดนไปเหยียบโดนตะปูก็จะมีการชักขา หรือเราก้าวเดิน มีความร้อน หรือเราจับอะไรโดนจับแก้วน้ำจับกาน้ำที่มีความร้อนเราก็ถูกความร้อนกระตุ้น กล้ามเนื้อเราก็จะมีการหด ตัวขึ้นมานะครับ แล้วก็มีการตอบสนองนะฮะร่างกล้ามเนื้อเนี่ยก็จะตอบสนองโดยผ่านการหดตัวและคลายตัวก็คือ contraction และ relaxation relaxation นะครับ relaxation เมื่อเวลาที่ร่างกายโดนความร้อนหรือกระแสไฟฟ้าเราก็จะมีการหนีหรือหลบสิ่งสิ่ง สิ่งกระตุ้นหรือสิ่งภยันอันตราย นะครับ อันที่สองมีความสามารถในการหดตัวคลายตัวก็คือ contract relax contract relax ทำให้เรา movement ทำให้เราเคลื่อนไหวร่างกายได้นั่นเองนะครับเราพูดได้ก็ต้องเป็นการหดตัวคลายตัวของกล้ามเนื้อด้วย ความสามารถในการยืดตัว เพิ่มความยาว นะครับ อันนี้ก็เป็น extend extend นะ extensibility ก็คือความสามารถสามารถยืดได้ครับ ยืดสามารถเพิ่มความยาวได้ อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติ extensibility นะครับ แล้วก็ความสามารถในการยืดหยุ่นคล้ายยางนะครับ คล้ายยางหรือหนังสติ๊ก เรียกว่า elasticity นะฮะซึ่งก็หมายความว่าจะมีความพร้อมที่จะกลับ หมายว่ามันมันยืดไปแล้วเนี่ยมันก็สามารถจะยืดกลับเข้ามาอยู่ในสภาพเดิมได้ นะครับ อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติเหมือนหนังสติ๊ก เวลาที่เราเล่นหนังสติ๊กเรายืดออกไปปล่อยมันก็เด้งกลับปล่อยแล้วก็เด้งกลับเห็นไหมแล้วก็รูปร่างเขาไม่เปลี่ยนแปลง ถ้าเราให้แรงอยู่ในระดับที่เขารับได้นะฮะไม่ นะเป็นคุณสมบัติของ elasticity นั่นเอง นะครับ ไอ้สิ่งที่เขามีคุณสมบัติของ elasticity นี้เองนะครับเอ่อเขามีความพร้อมก็คือมีความพร้อมที่จะกลับสู่ สภาพเดิมได้หลังจากถูกยืดออกไป คุณสมบัติอย่างนี้เราเรียกว่า muscle tone นะ muscle tone ก็คือมีความกล้ามเนื้อก็จะมีความตึงตัวอยู่ระดับหนึ่ง ไม่ใช่เหลวเป๋วไปเลย อย่างคนไข้ที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเห็นไหมกล้ามเนื้อเขาจะเหลวลงไปเลย อันนั้นก็คือ muscle tone เขาลดลง หรือบางคน muscle tone อาจจะลดหายไปเลยก็ทำให้ไม่มีกำลัง muscle tone ก็คือมีความตึงตัวอยู่ในระดับหนึ่งนั่นเองก็คือกล้ามเนื้อมีความมีการหดตัวอยู่ระดับหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ว่า relax จนหมดนะครับ อันที่ห้าคือความสามารถในการคงที่อยู่ได้หรือ tonus กล้ามเนื้อก็จะมีการหดตัวบ้างเล็กน้อยเพื่อเตรียมความพร้อมก็คือมี muscle tone ก็คือมีโทมีมีความสามารถ นั้นก็คือ muscle tone นั่นเองนะครับ อันที่ห้านี่ แต่นี้มาดูส่วนประกอบของกล้ามเนื้อบ้าง ในกล้ามเนื้อเนี่ยก็จะมีโปรตีนเป็นส่วนประกอบนะอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในโปรตีน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็จะแบ่งออก แบ่ง เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวก่อนนิดนึง